สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 IT ครับ เวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะมาเจอกันในการอัปเดตเทคนิคดีๆด้าน IT นะครับหรือการรีวิวสินค้าด้าน IT จากพวกเรานะครับวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนนะครับจะแนะนำวิธีการอัปเดตแอปพลิเคชันอัตโนมัติใน iPhone ครับพอดีมีคุณแฟนแล้วก็มีน้องๆนะครับที่คุยรู้จักกันเวลามีปัญหาเรื่องแอปพลิเคชันผมจะถามว่าอัปเดตแอปหรือยังนะครับบางคนบอกว่าไม่รู้ว่าอัพหรือยังนะครับแล้วจริงๆเราสามารถตั้งค่าให้มันอัพอัตโนมัติง่ายๆครับไม่กี่ขั้นตอนครับไปดูดีกว่าว่าการตั้งค่าตรงนี้ทำยังไงและมีประโยชน์แน่นอนครับ ขั้นตอนนั้นง่ายมากครับผมแนะนำว่าควรจะตั้งไว้นะครับก็คือกดไปที่การตั้งค่าครับแล้วก็เลื่อนมาที่ในส่วนของตัว App Store นะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็น iOS 14 นะเป็น App Store นะครับกดเข้าไปครับ แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมปิดให้อยู่นะครับจริงๆผมตั้งค่าเปิดอัตโนมัติก็คือรายการอัปเดตนะครับไปติ๊กตรงนี้นะครับจากที่มันเทาๆอยู่เนี่ยเปิดมานะครับ แล้วก็การดาวน์โหลดอัตโนมัตินะครับนี่อีกอันนึงที่สำคัญนะครับ อีกอันนึงนะครับปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามันมีให้เลือกนะครับว่าแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับที่คุณดาวน์โหลดคุณจะดาวน์โหลดบน cellular เนี่ยกี่เมกนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนต้องยอมรับว่าการใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือเนี่ยมันเขาเรียกว่ายุ่งยากแล้วก็แพงด้วยแต่ปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเน็ตที่ใช้งานอยู่เนี่ยเหลือเฟือครับก็กดอนุญาตเสมอเลยก็ได้ครับ จากนั้นก็ย้อนกลับมาครับเพียงเท่านี้เองครับการเปิดในส่วนของการอัปเดตอัตโนมัตินะครับแถมอีกนิดนึงครับที่เราควรจะต้องรู้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับใน App Store เนี่ยเอาแอปที่ไม่ใช้งานออกครับตรงนี้นะครับเราสามารถเปิดได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะกรณีที่เราต้องการให้ประหยัดพื้นที่เราก็สามารถติ๊กตรงนี้อีกอันหนึ่งทำได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นหน้าในส่วนของ App Store นะครับที่เราควรจะมาตั้งค่านะครับครับและนี่ก็คือขั้นตอนในการเปิดอัปเดตแอปอัตโนมัติใน iPhone ครับที่ผมแนะนำว่าทุกคนควรเข้าไปตั้งค่าไว้นะครับมีประโยชน์แน่นอนครับเพราะเวลาเราเจอปัญหาเรื่องแอปพลิเคชันมีปัญหาเนี่ยข้อดีของแอปพลิเคชันในการเปิดอัปเดตนะครับมันจะช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้ด้วยนะครับเอาละฮะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานนะครับและถ้าอยากสนับสนุนเรานะครับช่วยกด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 IT เวลา 1 ทุ่มตรงครับคลิปดีๆต้องมีเราครับ